เกร็ดความรู้กองทัพญี่ปุ่นครั้งนี้ขอเริ่มจาก Harley Davidson แบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา พวกเขาเคยเกือบล้มละลายแล้วในวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำในปี 1929 แต่ได้บริษัทซันเกียวเซยาคุเข้ามามีส่วนร่วมในการทำธุรกิจที่ญี่ปุ่น โดยมีออเดอร์หลักการสั่งซื้อมาจากกองทัพญี่ปุ่นในขณะนั้น ในการผลิตรุ่น Harley Davidson Rikuo ทำให้กองทัพญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Harley Davidson รอดจากการล้มละลายมาได้ เครื่องบินซีโร่ที่มีเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น หลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 มีเครื่องบินรบรุ่น A6M Zero หรือ Zero Sentoki จำนวนมากที่ถูกทำลายทิ้งหลังสงคราม และลำที่สภาพดีอยู่นั้นจะถูกนำไปขายและยึดกลับไปโดยกองทัพผู้ชนะสงครามแทบทั้งหมด ทำให้ในญี่ปุ่นเหลือเครื่องบินซีโร่ดีๆไม่กี่ลำ ที่หนึ่งในนั้นยังเป็นของคนญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของคือ คุณมาซาฮิดะ อิชิซุกะ ที่ซื้อเครื่องบินซีโร่นี้มาจากป่าปาปัวนิวกินีในช่วงปี 1970 ในราคา 350 ล้านเยน และบูรณะขึ้นมาใหม่จนสามารถบินได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเครื่องบินลำนี้เครื่องยนต์เดิมได้พังไปแล้ว จึงได้นำเครื่อง Pratt and Whitney R1830 มาใช้แทนเครื่องซาคาเอะเครื่องเดิมนั่นเอง ใน Operation Downfall ที่เป็นแผนยกพลขึ้นบกแผ่นดินหลักของญี่ปุ่นนั้น ทางญี่ปุ่นมีทหารประจำการพร้อมรบถึง 4 ล้านนาย ซึ่งมากกว่าจำนวนทหารญี่ปุ่นที่สหรัฐเคยเจอมาตลอดสงครามมาก และนอกจากทหารแล้วยังมีกองกำลังทหารอาสาสมัครอีก 28 ล้านคน แต่กำลังพลทั้งหมดนี้ไม่ได้ออกรบเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นได้สิ้นสุดลงก่อนนั่นเอง